ตอนที่ ห้า นโยบายส่งเสริมเข้าสู่หลักสูตรสถานศึกษา สำหรับเล่าความในในตอนนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการบริหารงานในอำนาจหน้าที่ของกองการศึกษา ซึ่งเป็นส่วนราชการหนึ่งของเทศบาลเมืองหัวหินครับ ส่วนราชการนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะต้องดูแลรับผิดชอบจัดการศึกษาให้กับเยาวชนในเขตเทศบาล ทั้งในระบบนอกระบบโรงเรียน การศึกษาตามอัธยาศัย ตั้งแต่ปฐมวัย อนุบาลศึกษา ประถมศึกษา มัธยมศึกษา และเป็นการขยายโอกาสทางการศึกษา งานศึกษานิเทศ งานส่งเสริมคุณภาพมาตรฐานหลักสูตรงานพัฒนาสื่อเทคโนโลยี และนวัตกรรมทางการศึกษา งานศาสนา งานบำรุงศิลปะ จารีตประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่น และวัฒนธรรมอันดีของท้องถิ่น งานการกีฬาและนันทนาการ งานกิจกรรมเด็กและเยาวชน ซึ่งกองการศึกษาเทศบาลเมืองหัวหินมีทั้งหมด สาม ฝ่ายและ หนึ่ง หน่วย คือ ฝ่ายบริหารการศึกษา ฝ่ายแผนงานและโครงการ ฝ่ายส่งเสริมการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม และหน่วยศึกษานิเทศหากจะกล่าวถึงกิจกรรมเด่นๆ ที่กองการศึกษาจัดขึ้นเพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีก็คือการจัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรวันขึ้นปีใหม่ไทย เทศกาลตรุษจีน รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุช่วงเทศกาลสงกรานต์เวียนเทียนเนื่องในวันสำคัญทางศาสนา การหล่อเทียนพรรษาในช่วงวันเข้าพรรษา นอกจากนี้กองการศึกษาได้จัดให้มีพื้นที่สำหรับออกกำลังกาย โดยจัดซื้ออุปกรณ์ติดตั้ง สนามบาสเกตบอล สนามแบดมินตัน ในพื้นที่สาธารณะของเทศบาลเมืองหัวหิน บริเวณพื้นที่ สิบเก้า ไร่ เพื่อให้ประชาชนมีพื้นที่ในการทำกิจกรรม ส่งเสริมการออกกำลังกายร่วมกัน และเรื่องที่สำคัญที่ต้องกล่าวถึงก็คือ หน้าที่ในการจัดระบบการศึกษารองรับเด็กเล็กและเยาวชนในเขตเทศบาลให้เข้าถึงการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตั้งแต่ระดับปฐมวัย อนุบาลศึกษา ประถมศึกษา มัธยมศึกษา และเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายในด้านการศึกษาของบุตรหลานให้แก่ผู้ปกครอง โดยมีโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองหัวหิน ทั้งหมด เจ็ด โรงเรียน และศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก สอง ศูนย์ ครอบคลุมเทศบาลเมืองหัวหินทั้ง สาม เขต สอง ตำบล ดังนี้ โรงเรียนเทศบาลบ้านหัวหิน โรงเรียนเทศบาลวัดหนองแก โรงเรียนเทศบาลบ้านบ่อฝ้าย โรงเรียนเทศบาลบ้านเขาเต่า โรงเรียนเทศบาลบ้านตะเกียบ โรงเรียนเทศบาลเขาพิทักษ์ โรงเรียนเทศบาลบ้านสมอโพรง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โรงเรียนเทศบาลบ้านสมอโพรง และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านตะเกียบ ล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายกเทศมนตรีเมืองหัวหินได้ขับเคลื่อนนโยบายส่งเสริมการนำนวัตกรรม เอช ดี ซี เข้าสู่สถานศึกษาในสังกัดเทศบาล ซึ่งเป็นมาตรการในการดูแลตนเองให้ปลอดภัยจากโรคระบาดตลอดทั้งโรคที่จะอุบัติใหม่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต นอกจากนี้ได้ส่งเสริมการละเล่นผีพุ่งใต้สู่สถานศึกษา โดยให้กลุ่มศูนย์การเรียนรู้หัวหินทินมนต์ขลังเข้าไปเผยแพร่ความรู้การละเล่นดังกล่าว
สำหรับนวัตกรรม เอช ดี ซี นะครับ เอช ดี ซี นั่นคือวัคซีนที่ไม่ฉีดเข้าร่างกาย นะครับ ก็คือวัคซีนทางสังคม ยิ่งให้ความรู้ประชาชนในพื้นที่ ก็จะยิ่งทำให้บ้านเมืองนั้นปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ผมจึงได้นำหลักสูตร เอช ดี ซี นั้นเข้าสู่สถานศึกษาในสังกัดเทศบาลทั้ง เจ็ด โรงเรียน โดยให้ทาง ครูแต่ละโรงเรียนนั้นนะครับ ใช้เน้นย้ำซ้ำทวนได้ตระหนักถึงการอยู่รอดปลอดภัยนะครับ ให้ขึ้นใจให้มากที่สุดนะครับ ก็ทำให้หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่จำเป็นจะต้องเข้าไปอยู่ตามโรงเรียน แล้วก็จะกระจายออกไป สู่โรงเรียนอื่นๆด้วย แล้วก็ในสังคมของท้องถิ่นของเราครับสำหรับหลักสูตรการละเล่นผีพุ่งใต้นะครับ ก็ต้องขอย้อนเวลานะครับ ย้อนเวลาให้กับท่านผู้ฟังทุกคนได้ทราบว่าการเล่นผีพุ่งใต้นั้นนะครับ มีมานานมากแล้วนะครับ เท่าที่ผมสอบถามนั้น ก็ยังหาคนที่บอกว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับ ยังไม่ชัดเจนนะครับ ผมเองนะครับก็เกิดแนวคิดว่าเราควรจะต้องใช้ทุนนะครับ ประเพณีท้องถิ่นนั้น มาเป็นหลักสูตรในการที่จะช่วยให้ทุกคนนั้นได้รู้จักผีพุ่งใต้ แล้วนำผีพุ่งใต้นั้นมาสร้างเรื่องราวให้กับเมืองเพื่อสร้างเศรษฐกิจนะครับ เพื่อให้ทุกคนนั้นได้มารู้จักผีพุ่งใต้ แล้วก็มาดูผีพุ่งใต้ แล้วก็มาร่วมเล่นผีพุ่งใต้ครับ จากสถานศึกษาเนี่ยนะครับที่เราให้ความรู้เขาเรื่องผีพุ่งใต้ จากโรงเรียนสู่ชุมชน จากชุมชนสู่นักท่องเที่ยว แล้วก็นักท่องเที่ยวนั้นจากที่มาไม่รู้จักมารู้จัก แล้วก็มาร่วมเล่น ก็อาจจะเกิดภาพจากจุดเล็กๆ ไปสู่จุดใหญ่ๆ ถ้าถึงวันนั้นจริงๆแล้วเนี่ยผมคาดว่าคนจะมามากที่สุดวันหนึ่งของเมืองหัวหินก็ว่าได้ โดยทุกคนนั้น ก็จะมาร่วมกันวิ่งผีพุ่งใต้กันทั้งเมืองครับ
การนำนโยบายดังกล่าวเข้าสู่หลักสูตรสถานศึกษาเป็นการมุ่งเน้นให้การปรับตัวไปตามสถานการณ์ของการป้องกันในปัจจุบัน และยังรวมไปถึงการสืบสานอนุรักษ์ความเป็นหัวหิน